วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานหัวหินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีนายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายบุญชัยกฤษชาญชัยอธิบดีผู้พิพากษาภาคเจ็ดพลโทสุขสันต์หนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่หนึ่งพลตรีประยุกต์อุ่นอบผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบห้าพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธำรงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมทรงเปิดอาคารสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมแห่งใหม่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปณิธานที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดการดำเนินงานด้านการศึกษาสืบต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปรับปรุงสถานีและพัฒนาต่อยอดการดำเนินงานของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ให้มีความทันสมัยเพื่อแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้มีประสิทธิภาพโดยได้พัฒนาระบบการดำเนินงานรูปแบบใหม่และระบบการออกอากาศการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมจากการปรับปรุงพัฒนาสถานีส่งผลให้นักเรียนในพื้นที่ขาดแคลนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน สามหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง แห่งเข้าถึงการศึกษาอย่างทั่วถึงเท่าเทียมและช่วยการเรียนการสอนของครูในโรงเรียนขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในการนี้ทอดพระเนตรห้องต่างๆภายในอาคารประกอบด้วยชั้นที่หนึ่งห้องเรียนต้นทางใช้ทำการบันทึกเทปการเรียนการสอนออกอากาศห้องเรียนจำลองปลายทางเสมือนจริงห้องแสดงนิทรรศการผลสัมฤทธิ์การเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมที่ใช้ ดี แอล ที วี ชั้นที่สองห้องควบคุมออกอากาศห้องออกอากาศอัตโนมัติชั้นที่สามห้องบันทึกรายการฉากเสมือนจริงห้องบันทึกรายการฉากจริงและนิทรรศการประวัติความเป็นมาของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบแปด ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงมีพระราชปณิธานในการจัดการศึกษาให้กับประชาชนอย่างทั่วถึง เท่าเทียมและมีคุณภาพ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา แก้ปัญหาการขาดแคลนครู ครูไม่ครบชั้น และครูสอนไม่ตรงสาขาวิชาเอก โดยเฉพาะโรงเรียนพื้นที่ห่างไกล จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนประเดิม และพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ใช้ตราสัญลักษณ์ งานฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ให้เป็นเครื่องหมายของมูลนิธิเริ่มออกอากาศเป็นปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถ่ายทอดสดการเรียนการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนวังไกลกังวล ในพระบรมราชูปถัมภ์ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตลอดจนการถ่ายทอดการศึกษาสายอาชีพ จากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มูลนิธิได้น้อมนำพระบรมราโชบายมาปฏิบัติพัฒนาด้านการศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยการปรับผังการออกอากาศ สิบห้า ช่องสัญญาณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ออกอากาศชั้นปฐมวัยที่ประสบปัญหาการขาดแคลนครูวิชาเอก ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งมีโรงเรียนขยายโอกาสที่ต้องการการสนับสนุนและรายการความรู้ทั่วไปสำหรับประชาชนทุกกลุ่มช่วงวัยในห้วงนอกเวลาเรียนให้ครอบคลุมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เปลี่ยนระบบออกอากาศจากระบบความคมชัดมาตรฐานเป็นระบบความคมชัดสูงและเปลี่ยนระบบการผลิตโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อการออกอากาศที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ปรับปรุงอาคารสถานที่ห้องเรียนต้นทางและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนเพื่อเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้ให้นักเรียนห้องเรียนต้นทางและโรงเรียนปลายทางทั่วประเทศ เปลี่ยนกระบวนการผลิตจากการถ่ายทอดสดเป็นการบันทึกเทปทำให้สามารถวางแผนการถ่ายทำล่วงหน้าและปรับปรุงรายการสอนให้มีความสมบูรณ์ก่อนนำขึ้นเว็บไซต์ให้ครูโรงเรียนปลายทางเตรียมการสอนล่วงหน้าและสามารถดาวน์โหลดแผนการสอนใบงานสื่อต่างๆได้จากเว็บไซต์มูลนิธิ การเพิ่มช่องทางการออกอากาศให้สามารถรับชมได้ทั้งระบบทีวีดาวเทียมและเว็บไซต์มูลนิธิแอปพลิเคชันและช่องทาง YouTube ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ต้องปิดสถานศึกษาทั่วประเทศมูลนิธิได้ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติสนับสนุนการจัดการศึกษาทางไกลผ่านช่องทางออกอากาศของมูลนิธิและโทรทัศน์ระบบดิจิทัลทำให้โรงเรียนครูผู้ปกครองและประชาชนสามารถจัดการศึกษาให้กับนักเรียนและบุตรหลานได้เป็นอย่างดี จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานหัวหินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีข้าราชการทหารตำรวจและราษฎรชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และพื้นที่ใกล้เคียงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ ก่อนประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายคีรีกาญจนพาสประธานกรรมการบริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชนพร้อมคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายบัตรแรบบิทที่ระลึกชุดพิเศษเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ประธานกรรมการบริษัทบีทีเอสกรุ๊ป โฮลดิ้งส์ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน ซึ่งเป็นรายได้จากการจัดจำหน่ายบัตรแรบบิทที่ระลึก ชุดพิเศษเฉลิมพระศักราชสองพันห้าร้อยหก
โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
เพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราช
บัตร Rabbit เป็นระบบชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่มีระบบตั๋วร่วมในการเดินทางระหว่างรถไฟฟ้า บี ที เอส และระบบขนส่งสาธารณะอื่นๆเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนให้สามารถใช้บัตรโดยสารใบเดียวเดินทางได้ในทุกระบบขนส่งสาธารณะ รวมทั้งมีการพัฒนาให้ใช้ร่วมกับร้านค้าต่างๆได้ และเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชนได้จัดทำบัตร Rabbit ที่ระลึกพิเศษเฉลิมพระเกียรติเพื่อให้ประชาชนร่วมเฉลิมพระเกียรติและเก็บรักษาไว้เป็นที่ระลึกซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญพระปฐมบรมราชโองการกับพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภาพตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และภาพเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ไปจัดทำบัตรแรบบิทที่ระลึกชุดพิเศษเฉลิมพระเกียรติดังกล่าวเพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีกับน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย